แต่เท่าที่เห็นนะฮะนี่ฮะพวกเนี้ย นี่มันเริ่มลอกแล้วครับ นี่เห็นไหมฮะแล้วก็ข้างในกลิ่นอับหนักมากนะฮะเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับพวกเบาะที่เสียหายแบบนี้เดี๋ยวเราหุ้มใหม่นะครับ ภายในพวกนี้ที่มีปัญหาเดี๋ยวหุ้มใหม่ นะครับนี่รอยสาดเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวจัดการหุ้มใหม่หมดนะครับแล้วก็พลาสติกตัวไหนที่ไม่สวยงามเดี๋ยวเราก็จะจัดการรื้อออกมาซ่อมและทำสีนะฮะอันนี้คือเบื้องต้นที่เราจะทำก่อนช่วงจังหวะเรารื้อพวกนี้ออกมาเบาะออกมานะครับเดี๋ยวเราจะทำสีรถไปด้วยนะครับในเวลาเดียวกันภายในก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือการประกอบนะฮะเดี๋ยวผมพาดูภายในแล้วกัน นี้นะครับรับรถ TOYOTA CROWN เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เนี่ยอยากจะมาดูแก้ไขเรื่องของสีเฉพาะจุดที่มันไม่สวยงามนะครับแล้วก็ภายในครับภายในเนี่ยลูกค้าอยากให้ทำเป็นสีดำใหม่หมดเลยทั้งคันให้ดำหมดเลยแต่ผมกำลังพูดคุยกับเขาว่าจริงๆอ่ะถ้ามันดีอยู่แล้วอ่ะเราแค่เก็บเนียนเก็บความสะอาดหุ้มใหม่ดีไหมอย่าไปทำสีดำเลยเพราะบางจุดอ่ะมันทำดำไม่ได้เพราะบางจุดมันเป็นจุดที่เราจะต้องโดนสีโดนถูยังไงก็ลอกนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองแนะนำเขาดูแล้วเราก็จะมาตรวจสอบรถกันว่าจุดไหนที่ควรจะต้องทำใหม่แต่เท่าที่เห็นนะฮะนี่ฮะพวกเนี้ย นี่มันเริ่มลอกแล้วครับ นี่เห็นไหมฮะแล้วก็ข้างในกลิ่นอับหนักมากนะฮะเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันแก้ไขยังไงได้บ้างนะครับ หลังจากที่เราสรุปรายการได้นะครับเราก็เริ่มบรรเลงข้างในเลยรื้อพลาสติกต่างๆออกมาอันนี้ยังรื้อได้แค่ไม่กี่จุดนะฮะเดี๋ยวจะไล่รื้อให้ครบทั้งหมดเลยนะครับ นี่พวกเบาะที่เสียหายแบบนี้เดี๋ยวเราหุ้มใหม่นะครับ ภายในพวกนี้ที่มีปัญหาเดี๋ยวหุ้มใหม่ นะครับนี่รอยสาดเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวจัดการหุ้มใหม่หมดนะครับแล้วก็พลาสติกตัวไหนที่ไม่สวยงามเดี๋ยวเราก็จะจัดการรื้อออกมาซ่อมและทำสีนะฮะอันนี้คือเบื้องต้นที่เราจะทำก่อนช่วงจังหวะเรารื้อพวกนี้ออกมาเบาะออกมานะครับเดี๋ยวเราจะทำสีรถไปด้วยนะครับในเวลาเดียวกัน นี้นะครับรถก็กลับมาแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องของสีที่ว่ามีปัญหาเรื่องสีแลกเกอร์ลอกแลกเกอร์พองตามจุดอย่างนี้นะฮะตอนนี้ใสแล้วนะฮะแต่ว่าโดนฝนนิดหน่อยเนาะตอนนี้เรื่องสีโอเคแล้วภายในก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือการประกอบนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูภายในแล้วกัน ตอนนี้รถก็ค่อนข้างเพียบเลย แต่ละ segment แต่ละรุ่นมีกันครบเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะส่งรถอีกประมาณสักสี่คันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู หนังตัวนี้ใช้เป็นหนัง Nappa นะครับ หนังแท้เลย Nappa ปั๊มรู แล้วก็เนี่ยฮะ หนังด้านข้างเนี่ยผิวสัมผัสจะค่อนข้างดีมากนี่ ดูฮะ เนียนเลยไหมฮะ ตัวแอร์แบ็กเดิมเย็บคืนเหมือนเดิมนี่ฮะ ดูครับ ดูความซีดระหว่างของเนี่ย มันเก่าจัดเลย แล้วก็เหมือนพี่เขาอ่ะใช้เป็นที่ขับรถ เบาะด้านขวาก็จะช้ำหนักคนนั่งเนาะ แล้วก็เบาะหลังซ้ายก็ ก็จะช้ำเพราะว่าเป็นคนนั่งแล้วก็คนขับด้านหน้า แต่ตอนเนี้ยสมบูรณ์ละดูนะการเย็บหนังพวกนี้ก็จะผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะฮะ ราคาก็จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ นี่เป็นด้านหลังครับ ผมให้ดูนี่ด้านหลังเนาะ ก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับ นี้เราก็จะทำการฟอกภายในนะครับ เพื่อเตรียมที่จะเอาเบาะเข้าไปนะครับ เบาะที่เราหุ้มมาหมดแล้วนะฮะ เราจะมีเครื่องฟอกและเครื่องดูดน้ำในตัว เพื่อไม่ให้มันชื้นมากนะครับนี่ฮะ เราเริ่มฟอกชั้นที่หนึ่งละ นะครับ กลิ่นก็เริ่มหอมแล้ว ส่วนตรงไหนที่มันเป็นสีอย่างนั้นส่วนมากเลยไม่ออกนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวเบาะบังก็จะไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว มันเป็นพวกสนิมของขาเบาะนะฮะ แต่พื้นเนี่ยค่อนข้างสะอาดแล้วนะครับ อันนี้ฟอกรอบที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับเบาะเราก็ได้ทำการหุ้มและประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะฮะนี่ฮะ เบาะมีความนุ่มยืดหยุ่นสูงมากทีนี้เนื้อสัมผัสนุ่มมากนะครับเนี่ยฮะแต่เรายังไม่ได้เก็บงานนะครับ เราก็ลองใส่ดูก่อนว่าเรียบร้อยดีไหมทุกอย่างแผงประตูที่ทำมาแล้วเรียบร้อยดีไหมนะฮะจากร่องรอยต่างๆที่รอยเท้าตรงนี้หนังเสียหมดเรียบร้อยแล้วนะครับคอนโซลต่างๆเราเก็บงานหมดแล้วนะฮะก็จะเหลือแต่เรื่องทำความสะอาดนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนบางชิ้นนี่ที่ว่าตกหล่นไปในการหุ้มเพราะว่าสีตัวเนี้ยตอนแรกเลยเรามองว่าเหมือนมันได้ แต่พอเราหุ้มเบาะใหม่ทุกอย่างใหม่ตัวเนี้ยมันดู drop เราเลยทำใหม่นะครับก็เลยวันนี้มาอัปเดตรถประมาณนี้นะครับ นี่นะครับที่มันแตกเดี๋ยวเราจะซ่อมแล้วก็เดี๋ยวเราจะหุ้มทับไปหมดเลยนะครับหุ้มหนังหมดเลยนะฮะแผงข้างด้านข้างเสาบีด้านล่างนะครับ วันนี้ก็ถึงขั้นตอนการขัดงานเก็บสีนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะลงเงาให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเหลืออะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะฮะก็ประมาณนี้ครับเก็บสีเป็นชิ้นแล้วก็เราก็ไล่ขัดเงาให้รอบคันเลยครับ แม่มันนุ่มนวลชวนฝันจริงๆครับสำหรับ TOYOTA CROWN คันนี้นะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ TOYOTA CROWN นะครับที่มาทำกับเราคือสีครับสีเนี่ยลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าสีมันค่อนข้างด่างแล้วก็ไม่ค่อยสวยสีลอกเป็นบางจุดนะครับเราจัดการไล่เก็บเฉพาะจุดนะครับคันนี้ทำสีได้หมื่นกว่าบาทเองครับก็คือเฉพาะจุดแล้วก็เคลือบขัดชักเงาทั้งคันออกมาใส่ปิ้งนี้เลยภายในครับเป็นจุดที่หนักที่สุดเพราะคันนี้นะครับมีคนขับรถแล้วก็มีผู้บริหารนั่งอยู่ด้านหลังเพราะฉะนั้นเบาะหลังซ้ายจะยับมากเพราะเป็นผู้บริหารนั่งส่วนหน้าขวาก็เป็นคนขับนั่งก็ค่อนข้างเละเละทุกเบาะไม่พอไปจนที่เท้าแขนไปจนที่พักขาแถวระหว่างเรียกว่ารอบๆตัวเนี่ยซุดพลาสติกที่จางสีเพี้ยนนะฮะเราจัดการ อัพให้ใหม่หมดนะครับ ตาไฟอันเดิมเหลืองครับ รุ่นนี้ยังไม่มีเปลี่ยนเฉพาะเลนครับ เราก็เลยจับการขัดตาไฟให้ครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วยางนะครับ หรือว่ารายละเอียดเล็กๆน้อยๆหรือว่าเครื่องเสียงที่มีเสียงช็อต มีอะไรที่ลูกค้า request มา แต่ภายในทีเด็ดของคันนี้จริงๆคือเบาะครับ เบาะหุ้มด้วยหนัง Nappa ครับ แผงประตูก็เป็น Nappa เช่นกันนะฮะทั้งตัวเลยนะฮะ แล้วมีการเก็บรายละเอียดทุกจุดให้เหมือนเดิมมากที่สุดนะครับ แต่เราต้องการความนุ่มนวลแล้วก็ความสวยงาม ภายในชิ้นไหนที่สี fade พลาสติกสี fade ผมจัดการเก็บสีภายในให้ใหม่หมด ตามคอนโซลตามอะไรเก็บให้ใหม่หมด ก็เลยสรุปออกมาประมาณนี้ครับ คันนี้หมดไปหลักหมื่นครับ ไม่ถึงแสนครับ เบ็ดเสร็จก็คือเก็บสีเฉพาะจุดทำภายในภายในนี่เยอะจริงๆ แต่เนียนมากนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากจะทำแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องตัดทรง เป็นรถเดิม เป็นรถผู้บริหาร เป็นรถใช้เอง รถที่จอดไว้ไม่ได้ใช้แล้วรู้สึกมันเก่า มาทำแบบนี้ครับ มันใสเนียนกลับมาเหมือนเดิมครับ วีลสเปคครับ เราในเรื่องของความเนียนครับ เวลาก็ต้องเป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับ คันนี้ทำไปประมาณเดือนกว่านะครับ เห็นจะไม่มีอะไรแต่โหไล่กันอยู่หลายรอบฟอกภายในอัดภายในแผงหลังคาทำกันอยู่หลายรอบกว่าจะได้แบบนี้ พวกเสา A เสา B ที่หลวมจัดการทำใหม่หมดเลยนะครับ เรื่องความเนียนต้องใช้เวลาครับ ใครอยากจะทำแค่พ่นสี ไม่จำเป็นต้องแบบเนียนใสกิ๊กไม่มีรอยขนแมวแบบนี้ อยากจะทำภายในแบบนี้ที่ไหนก็ได้ครับ แต่ถ้าอยากเนียนมาหาเราครับ วีลสเปค โคราชครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของเรา วีลสเปค ฝากไว้ด้วยครับ ส่วนใครอยากทำรถแบบนี้ทักมาได้ที่ไลน์ของผมมี at sign นำหน้าเก้าสินค้าใครอยากชมผลงานดีๆ search ทุกแพลตฟอร์มว่า Wheelspec โคราชนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลโคราช พามาชม TOYOTA CROWN คันนี้หล่อๆแบบผู้บริหารแบบนี้ จบหล่อแบบนี้ในราคาไม่ถึงแสนครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ